สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราก็จะมา ทำเหรียญโปรยทานกันนะคะ ลายดอกไม้แบบนี้นะคะ เราจะใช้ริบบิ้นสี่เส้นนะคะ ความยาวเส้นละสิบสองนิ้วนะคะ ก่อนอื่น เราก็จะทบริบบิ้นนะคะ เข้ามาประมาณสี่นิ้วนะคะ ขั้น ขั้นตอนแรกก็ ทำฐานก่อนนะคะ โดยเอา ชิ้นสั้นนะคะ ด้านที่สั้นอยู่ข้างบนตลอดนะคะ แล้วก็นำเหรียญมาวางไว้เลยนะคะ เสร็จแล้วก็เอาด้านสั้นนะคะ ทับเหรียญลงมาเลยค่ะ ด้านสั้นทับทั้ง สี่เส้นเลยนะคะ เส้นสุดท้าย เราก็สอดเก็บค่ะ แล้วก็พลิกกลับมานะคะ พลิกกลับมาแล้วด้านสั้นนี่ค่ะ สอดเหมือนเดิมนะคะ สอดทั้งสี่เส้นเลยนะคะ เก็บด้านที่สั้น เส้นสุดท้ายนะคะ เสร็จแล้วเราก็ตัด ริบบิ้นที่สั้นออกให้หมดนะคะ ทั้งสี่ด้านเลยค่ะ แล้วก็พลิกกลับด้านนะคะ เส้นด้านขวามือนะคะ ข้างล่าง แล้วก็ หักลงมาอย่างนี้นะคะ แล้วก็หมุนขึ้นข้างบนอย่างนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็หมุน มาด้านซ้ายนะคะ หมุนลงมาอย่างนี้นะคะ แล้วก็สอดมาตรงนี้นะคะ ปลายเขาจะมาโผล่ด้านนี้นะคะ แล้วก็จะทำแบบนี้ทั้งสี่เส้นนะคะ แล้วก็ หมุนขึ้นไป แล้วก็ กลับแบบนี้นะคะ แล้วก็สอด หมุนมาแบบนี้นะคะ แล้วก็หมุนกลับขึ้นไปนะคะ ด้านนี้แล้วก็หมุนมาอย่างนี้นะคะ แล้วก็สอด แล้วหมุน ครบทั้งสี่ด้านแล้วนะคะ ทีนี้เราก็มาทำอีกชั้นหนึ่งนะคะ โดยเริ่มจาก ชิ้นนี้ด้านบนนะคะ หมุน ด้านบนมาเป็นสามเหลี่ยมนะคะ แล้วก็อ้อมมา หมุนมาอีกรอบนึงค่ะ อ้อมมาข้างหลัง เสร็จแล้วเราก็จับริบบิ้นพลิกลงมาแล้วก็สอดเข้าไปเส้นนี้นะคะ ปลายของริบบิ้นเขาก็จะมาทะลุผ่านใต้เส้น นี้นะคะ แล้วก็ทำแบบนี้นะคะ จนครบ ทั้งสี่เส้นเลยค่ะ พลิกมาอย่างนี้นะคะ แล้วก็หมุน เส้นสุดท้าย พลิกด้านบนไปทางซ้าย แล้วก็หมุนอ้อมมา ก็บิดอย่างนี้นะคะ ทีนี้ลักษณะดอกเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ทีนี้เราก็พลิกกลับมา ข้างหลังนะคะแล้วก็ พับมาอย่างนี้นะคะ แล้วก็สอดตรงนี้ค่ะ เขาก็จะมาโผล่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ดึงค่ะ เป็นสามเหลี่ยม ทำแบบเดียวกันทั้งสี่เส้นนะคะ ทีนี้เราก็พลิกกลับมาดู จัดนะคะ แล้วก็ตัดไอ้ ริบบิ้นส่วนเกินออกไปค่ะ แล้วแล้วแต่ชอบนะคะ ตัดแบบไหน ก็จะได้ดอกแบบนี้นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ